สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่สำนักงานนะครับ Clean Radio เก้าสองห้า นะครับ วันนี้มีโอกาสได้เจอกับทางด้านผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็เดินทางมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดมาทำมาค้าขายอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางด้านท่านนี้นะฮะ สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
พ่อใหญ่เคนครับ
พ่อใหญ่เคนเนาะ
ครับ
คนทางไหนล่ะครับผม
ละเอียดครับ
คนร้อยเอ็ดเนาะ เอ่ออยู่อำเภอไหน
อำเภอจตุรพักตรพิมานครับ
อำเภอจตุรพิมาน
ครับ
อยู่ห่างจากอำเภอเมืองหลายอยู่บ่จาก
ประมาณหกโลเจ็ดโลเนี่ยแหละครับ
หกโลเจ็ดโลเนาะ
โอ้อันจากอำเภอเมืองเหรอครับ
ห่างจากอำเภอเมือง
อำเภอเมืองกับจากจตุไปละเอียดกับประมาณ ยี่สิบหกกิโลครับรวมแล้วก็จะสามสิบกว่ากิโลนี่แหละครับออกนอกหมู่บ้าน้
โอ ครับผมครับ อยู่หมู่บ้านไหนครับ
หมู่บ้านพานมูลครับพานมูล
บ้านพานมูล
ครับ
โอ้
ตำบลตรงกลาง
ครับ
จตุร
ประกอบอาชีพหยังครับ อาชีพหลักนี่
ทำหน้าแหละครับ
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนาะ
ครับเป็นหน้าเป็น
ครับผมแล้วมีอาชีพเสริมคือมาขาย
ครับมาขาย
ขายสินค้าตัวนี้คือหยังพวกนี้
พวกมีดพวกขวานพวกสินค้าการเกษตรครับ
สินค้าทางการเกษตรสินค้าชาวบ้านมีมีดมีพร้าเนาะ
ครับ มีครับมีทุกอย่างที่ว่าของ
มีเลื่อย มีจอบมีเสียม
ครับ
ครับเฮ็ดเองบ่พวกนี้
เป็นผู้มาขายเฮ็ดเป็นนะครับเอาของเขามาตามอยู่ตามอำเภอนะครับตามอำเภอของอยู่น่ะตามตำบลเจ้าของอยู่น่ะเขาเฮ็ดตามหมู่บ้านนะ
เอ่อบ้านบ้านของท่านชื่อบ้านหยังเกาะ
พานมูลครับ
บ้านพานมูลเนาะ อยู่ตำบลใด
ตรงกลางครับ
ดงกลางเนาะ ผู้เฮ็ดนี่เป็นชาวบ้านในบ้านพานมูลนี่บ่
บ่ครับเป็น คนนิ้วในตำบลเดียวกันล่ะแต่เพิ่นมาหลายอย่างหลายแนวนะ
ตำบลเดียวกัน โอ
มามาร่วมกันหลายหม่อง
้ หมายว่าฝีมือทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของชาวบ้านบ่นี่
ครับของชาวบ้าน
โอ้คือฝีมือแน่นอนแท้เบิ่งเด้อนี่เด้อ
มาจาก ก็คือของชาวบ้านคือแบบนี้ครับ
ฮะ
ผมว่ามันของชาวบ้านครับ
อันนี้เป็นรับมาจากเอ่อหมู่บ้านอรัญญิก อันนี้อันนี้ของชาวบ้านบ่นี่
แม่นครับ แม่นครับ
ตัวนี้ของชาวบ้านเนาะนี่เนาะ
ต่างอำเภอก็มีนะของต่างอำเภอก็มีเขาเอามาหลายอย่างแต่ว่าอยู่ในเขต
อันนี้ โอ้เฮารวบรวมรวบมาเนาะ
ครับรวบรวมมา
เฮาไปรับซื้อบ่คือว่าเขาส่งขายหรือว่าเขาฝากขายหรือจั่งใดครับผม
มันมีเฒ่าแก่เอามาต่างหากครับ
เถ้าแก่เอามาต่างหาก
เฒ่าแก่เขาเอามา
ครับ
มาพวกรถนี่แหละมามาพวกของขาย
อื
เขาก็มาออกชิ้นละ
ม เฮาก็ได้ส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไป
ครับ ครับเป็น้
โอ ครับผม เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนี่มาขายอยู่อุบลเฮานี่ มีเถ้าแก่ มาส่ง
งานครับ
มาส่งเนาะ อยู่จักเดือนครับนี่ กว่ากว่าจะขายเบิดนี่
โอ้ยบ่ถึงเดือนนะครับประมาณจัก อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆหรือเจ็ดแปดมื้อสิบมื้อนี่ละบ่โดน
เอาตีว่าประมาณเอาเต็มที่ก็สองอาทิตย์เนาะ
ครับ
เอาสองอาทิตย์ซะ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ขายเบิด
บ่หมดครับบ่หมดบ่หมดก็ต้องกลับ
ขายเบิด ก็ต้องกลับ
ครับ
อ้าวเป็นยังไงเป็นยังเป็นยังครับ
มันมันเมื่อยมันล้าเขาก็ต้องกลับครับ
มันล้าเฮาว่าซั่นซะ โอ้
ก็ต้องไปบ้านก็ไม่มาไหม
อืมกลับไปบ้านนี่อยู่อีก
อยู่ประมาณจักอาทิตย์คือกัน
ก็กลับมาอีก
มาไปหาขายต่างจังหวัดต่างไปจังหวัดไม่ได้มาจังหวัดเดียวเลยครับไปเรื่อยๆ
เวียนเวียนไปนี่จะไปจังหวัดใดแน่ครับ
ก็ไปอุดรหนองคายไปพูดละครับแต่อยู่ใต้อีสานพวกผมมาพวกผมอยู่ใต้
อุดร อุดรหนองคายเนาะโอ้กลับไปอยู่ประมาณจังหวัดหนึ่งจะประมาณจะมือตอนนี้
อ่าบางที่ก็จากอุบลก็ไปทางสุรินทร์ศรีเกษอย่างที่นะครับ
ไปสุรินทร์ศรีเกษ
มันก็บ่แม่นว่าก็บ่แม่นว่าที่อยู่ อยู่ตลอดนะ
โอ
ก็เป็นบางเที่ยวบางเที่ยวก็คือกลับทางยโสนี่นะครับ
้ ครับผม
เอาแนวน้ำมาได้
เออ
บางที่ก็ไปทางอำนาจไง
เออ
บางที่ก็ทางลงศรีเกษสุรินทร์เขาบ้านทางนั้นครับ
เออ
ส่วนมากก็ ผ่านไปอุดรก็ไปฮอดขอนหนองคายแล้วก็กลับลงมาสายเข้าอุดรขอนแก่นมานี่แหละครับสารคามละเอียดมานี่แหละครับ
มางวดหนึ่งนี่ขายได้จักพันจักบาท งวดหนึ่งนี่
มันเก่าแน่นอนบ่ได้นะครับ
ทำไมถามมันขายเบิดนี่ประมาณเท่าไหร่ถามมันขายเบิดนี่
โอ้ก็หลายบาทอยู่แล้วครับประมาณกันขายหมดนี่ก็จะประมาณสองหมื่นกว่าไปแล้วครับ
สองหมื่นกว่าวันซะ
ครับกันขายหมดอ่ะ
ถ้าขายเบิดนี่
ครับของ
แล้วงวดหนึ่งนี่เดี๋ยวนี้ช่วงก่อนโควิดนี่ขายได้ประมาณเท่าไหร่ก่อนก่อนโควิดนี่
มันก็พักมาแล้วเป็นหลายเดือนแล้วนะครับ
ครับ
ก็ก็พอดีเราช่วงนั้นมันก็แรงอยู่ครับ
โอ
ก็ได้เข้าบ้าน
้
ได้กำไรเท่าละสามพันสี่พันเท่านั้นแหละครับ
ครับผม
เก่ง
เป็นสินค้านี่ก็ขวานก็เป็นฝีมือของชาวบ้านเฮามันซะ
ครับเป็นของหมู่บ้าน
โอ้ ของหมู่บ้านเนาะ
ของหมู่บ้านเหมือนแหละครับแต่ว่ามันก็อยู่ทางตามทางคนละหมู่บ้านกันนี่นะครับ
รวบรวมเฮาเป็นคนมีนายทุนรวบรวมให้มันซะ
ครับครับครับ
เฮาก็มีหน้าที่ขายอย่างเดียว
แม่นครับเขาไม่ได้ลงทุนอย่างไปนี่ก็เอาขึ้นเขาเลยครับ
ไปคืนเขาเลย
ครับ
มีนายทุนเป็นคนรวบรวมให้คล้ายๆลอตเตอรี่เนาะ
ครับเขาที่หาตาดำนี่นะ
หืม
ด้ามนี่มันส่วนของเขาเนี่ยครับ
โอ้ด้ามนี่แม่นโอ้เขาตีให้ด้ามนี่เฮามาเฮ็ดเองบ่
ครับด้ามเขาเฮ็ดเอง
โตโตท่านเองบ่หรือว่านายทุนเฮ็ดให้
ด้ามพวกผมแหละครับเฮ็ดเอง
ท่านเฮ็ดเองเลย
ครับส่วนด้ามนะ
เอาไม้ไผ่เอาหยังนี่มา
ไม้ไผ่แหละครับพวกนี้จังแม่นเขาเห็นมาเลยเรียบร้อย
โอ
แต่ว่าส่วนไม้ไผ่นี่มีแต่พวกผมไปหาตัดเอาหาตามหมู่บ้านน้ำยัง
้ หาตัดเอามาเสริม ยาตัวนี้ราคาเท่าไหร่นี่ ราคานี่
นี่ก็ ราคาก็สามร้อยแปดสิบครับ
สามร้อยแปดสิบเนาะแบบนี้เท่าไหร่นี่แบบนี้
ครับ อันนี้สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบแล้วยางผ้าล่ะ
ถ้าก็มีสี่ร้อยแปดสิบก็มี
สี่ร้อยแปดสิบ
มีแปดร้อยแปดสิบก็มีก็แล้วแต่เหล็กนะครับ
มัน แล้วแต่เหล็ก
ครับนี่เหล็กมันเกรดดีนะ
ตัวใดแปดร้อยแปดสิบ
นี่ครับที่โอน
สี่ตัวนี้แปดร้อยแปดสิบตัวนี้สี่ร้อยแปดสิบ
แมนครับ
เหล็กมันต่างกันบ่
แตกต่างกัน
ความหนาความคมมันสิความทนทานสิบ่
ความคมความทนมันทนกว่ากัน
ทนกว่ากันเนาะ
ครับแข็งแรง
แล้วขวานขวานนี่เท่าใดขวานนี่
ส่วนตัวนี้ก็เป็นเหล็กอันนี้ก็มูนี่สี่ร้อยแปดสิบ
โอ้ สี่ร้อยแปดสิบ
อันนี้ก็หกร้อยแปดสิบนี่ส่วนตัว
หกร้อยแปดสิบต่างกันย้อน
ครับ
ย้อนเนื้อเลยคือกัน
น้ำมัน น้ำมันเกรดมันครับ เหล็กที่เหล็กนะ
โอ้ เหล็กโอ้
เอามา
ทางกระลอกขายอยู่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผมรับสินค้ามาจากหลายที่หลายทาง
แม่นหลายที
นายทุนเป็นคนจัดหาให้
ครับขอเป็นผู้
มาฮอดอุบลแล้วตอนนี้พักอยู่ไสตอนนี้นอนพักอยู่ไส
เมื่อคืนนี่นอนอยู่วารินครับ
อยู่วารินอยู่วัดบ่ขึ้นได
กับ แม่นครับนอนอยู่วัด
คือนอนโรงแรม
นอนวัดครับบ่
นอนวัดบ่
บ่มีสิไปโรงแรมดอกบ่มีนะครับ
เอาเฮากางเต็นท์นอนบ่จังได
ก็เอามุ้งมานำ
เอามุ้งมานำ
เสบียงอาหารเอามาพร้อมครับข้าวน้ำเฮ็ดกินเอง
ข้าวน้ำทำปลาเฮ็ดกินเองเลย
ครับ กินได้เรียนกินได้ยามแลงร่วมกันยามคืนเข้าไป
ครับ มานำกันจักคนตานี่
ช่วงนี้มานำกันคนขายหกคนครับ
หกคน ผู้ชายเบิดบ่
แม่นครับ
ผู้ชายเบิดแล้วก็อยู่นอนนำกันหั่นล่ะว่าซั่นซะ
ครับนอนนำกันนะ
ครับผม อาหารก็แบ่งปันกันกิน แชร์กันกินว่าซั่นซะ
แม่นครับ แย่งกันกินเอาก็ยามนั้นเฒ่าแก่ก็ก็ซื้อให้กินยามแลงนะครับ
โอ้เถ้าแก่ออกทุนให้
แม่นยามนั้นเขาก็เวลาเขาเขาเลี้ยงคาบหนึ่งนะครับ
ครับ เลี้ยงแต่มื้อแลง
ครับยามแลงยามเช้า
ยามเช้าหาหากินเองเรา
ครับตัวใครตัวมันไป
ตอนเที่ยงก็หากินเอง
แม่นครับ
โอ้
รวมในยามแลง
ครับผม แล้วตระเวนขายนี่รู้จั่งใดว่าจะต้องไปขายหม้องไหนๆคือซุกไปเรื่อยๆหรือแล้วแต่
ไปเรื่อยๆครับมีซอยหม่องไหนก็เข้าไปตามผมมีจุดมีหยังนะครับไป
นายทุนเป็นคนวางบ่ว่าว่าลงหม้องนี้เด้อตระเวนไปเด้อจั่งซี้บ่
บ่ครับเขาก็เคยมาแล้วเขาก็ฮู้ว่าสิไปลงหันลงนี่นะ
โอ
ไปสิไป้ลงหันก็บอกเอา
อืม
ลงจุดไปตามหมู่บ้านตามหยังไป
ครับ
เวลาถ่ายรถก็ไปบอกเขาสิไปถ่ายอยู่ไส
นัดกันว่าซั่นซะ
ครับนัดกัน
นัดกันว่าพ้ออยู่หม้องใดจักโมงจั่งซี้บ่
งานตอนสี่โมงห้าโมงนั่นละ
ครับ
สี่โมง
มื้อนี้กะว่าจะไปจักที่มื้อนี้
เมื่อนี้ผมก็จะก้มไปพูดละทางศาลากลางครับไปถ่ายรถอยู่ทางไหน
หมายว่าพออันนี้แล้วก็ออกจากซอยนี้ไปออกไปออกไปไสตาต่อตานี้
ไป ไปไปอย่างนี้แหละครับไปเรื่อยๆไปใช้บ้านไหนแล้วผมก็บ่ไปไปไหน
แล้วก็ที่นี่พ่อจะไปศาลากลางเฮ็ดใดตานี้
ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วครับ
เรายู้ไปเอาเอง
แม่นครับเดินไปเรื่อยๆจนว่าพุ่นละจนว่าฮอดสี่โมงพุ่นละยังได้เข้าไปฮอดแม่นครับขายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ว้าย สิบโมงแลงพู้น ไปพ้ออยู่ศาลากลาง
แม่นครับบางจุดใหญ่เลยยังหากันง่าย
โอ้ นัดกันทั้งหมดจักจักคนตอนนี้
ครับ มานำกันหกคนก็บ่ได้ลงหม่องเดียวกันก็บ่ได้ขึ้นหม่องเดียว
หก หกคนนี่กระจายออกไปว่าซั่นซะ
แม่น พวกหนึ่งก็ลงอยู่ทางวาริน
โอ้ ครับผม แล้วนายทุนเพิ่นนอนอยู่ไสตอนนอนนำกันบ่นายทุนก็ดี
พวกก็ไปส่งคนล่ะครับ
หือ
เพิ่นไปส่งคนล่ะเพิ่นมีรถนะเอารถมา
เอารถมา
เพิ่นส่งคน
เพิ่นส่งคนแล้วเพิ่นไปอยู่ไสตอนนี้ เพิ่นไปนอน
ก็แล้วแต่เพิ่นจะไปพักอยู่ทางไหนนะครับไปพัก
แล้วเพิ่นนอนนำเราอยู่บ่หรือว่านอนอยู่โรงแรม
นอนนำเฮาแหละครับนอนนำกันนะครับ
นอนนำกันว่าซั่นซะ ก็แสดงว่าเป็นคนนายทุนก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันบ่
คนบ้านเดียวกันแหละครับ
คนบ้านเดียวกัน
ครับ
โอ้ เป็นผู้ออกทุนให้ทั้งเบิดเลย
เขาเอาของออกมาเขาก็มาขายนะ
เออ แบ่ง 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 แล้วก็แบ่งเงินกันแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน
ครับเขา
ท่านใดเขาให้จั่งให้ให้จักเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ให้จักบาทตอนนี้
ก็แล้วแต่เขาขายได้เลยครับ
หมายว่าพันหนึ่งเขาให้เราเท่าใดร้อยหนึ่งให้เขาให้เราเท่าใดจั่งซี้นะ
บ่บ่บ่ได้เป็นแบบนั้น
บ่ได้เป็นจั่งใด
แต่ว่าเขาขายเป็นกำไรนะเขาเขามาส่งมาสามร้อยห้าสิบเเขามาว่า
เอาอันนี้ผมถามง่ายๆอย่างเช่นเอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้ท่านขายหกร้อยแปดสิบเนาะ
อันนี้แปดร้อยแปดสิบ
เออแปดร้อยแปดสิบ อันนี้สี่ สี่ร้อยแปดสิบ
แม่นครับ
อันนี้แปดร้อยแปดสิบนี่ท่านได้จักบาทนี่
หมูนี่ก็ต้นทุนมาเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย
ผมห้องตำหนักผมก็บ่ได้ขายฮอดแปดร้อยแปดสิบดอกครับ
โอ้ อันรับมาเจ็ดร้อย เราขาย
ผมมาขายเจ็ดร้อยห้าสิบเขาก็ได้ห้าสิบบาทนะครับ
โอ้ ความหมายคือว่า ทุนมานี่เจ็ดร้อยเฮาจะขายเท่าใดนี่ก็เป็นกำไรของเฮาเบิดเลยโอ
แม่นครับหลังจากเจ็ดร้อยไปแล้วนะ
้ นายทุนนี่เพิ่นขายให้เฮานี่เจ็ดร้อยว่าซั่นซะ
แม่นครับ
โอ้ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืมวันนี้ก็คันขายบ่หมดเขาก็ไปขึ้นเขาเลยหมู่นี่
อ่าฮะ ถ้าขายบ่ได้คืนเขาเบิดเลย
ขึ้นเขาหมดทุกอย่างได้ในนี้ครับ
เขาเขาเขาต้องมีบัญชีรับส่งอยู่บ่นับเช็คว่าเหลือรับไปเท่าใดเหลือเท่าใดเนาะ
แม่นครับครับแม่นครับ แม่นครับนี่หมด
โอ้เอาเข้าใจเข้าใจตอนแล้วรถเนี่ยมาจากไสตอนนี้รถนี่
อืมเอาสิทิ้งกำไร เป็นของพวกผมครับผมพวกพวกพวกผู้เฮ็ดเองผู้มาขายเฮ็ดเองรถครับ
เฮา รถนี่เฮาออกทุนเอง
แม่นครับ
โอ้
รอเอา
เฮาออกทุนส่วนหนึ่งออกแรงส่วนหนึ่ง
แฟนครับ
ครับผม
นี่ตัวเขาออกทุนคือตัวนี้ตัวนี้
อืม ครับผมเฮ็ดแบบนี้มานานแล้วบ่
โอ้หลายปีแล้วครับเป็นสิบกว่าปีแล้วล่ะ
สิบกว่าปีแล้วเลี้ยงปลาเลี้ยงทองได้อยู่บ่
ครับไม่เลี้ยงบ่ได้ก็ต้องเลี้ยงครับเพราะว่ามันบ่มีแนวไป
กับเฮ็ดนาเป็นไดกับเฮ็ดนา
นาก็บ่ดีครับนาก็นาก็บ่หลายนะ
รายได้ระหว่างขายพวกนี้กับเฮ็ดนานี่ดีกว่ากัน
มันก็สู้อันนี้บ่ได้หรอกครับ
อันนี้
เพราะมันได้มันได้ทุกยามนะนาพวกผมมันก็เฮ็ดแต่นาปีบ่มีนาปัง
รายได้ดีกว่า โอ้ เดี๋ยวเดือนหนึ่งนี่รายได้จากนี่ประมาณเท่าใด ประมาณเท่าใด
เดือนหนึ่งก็มาสักแค่สามเที่ย ก็สิตกมื้อนี่ล่ะ
ประมาณเดือนละหมื่นเนาะ
ครับ
โอ้ยมันก็ใครกว่าเฮ็ดนาแหล้วเนาะ
ก็อยู่นี่ล่ะ
ครับผม
พอมันก็ได้ออกว่าสองเที่ย สองเที่ยเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็สิบ่ถึงหมื่นก็มีบางเที่ยวหมานก็ถึงที่นะที่เฉลี่ยกันเอาก็ได้อยู่
อ่าฮะ ครับผม แล้วโควิดมาจั่งซี้บ่ย้านบ่
ย่านอยู่ครับก็ต้องย่านอยู่
ฮะ ลูกเมียว่าจั่งใดลูกเมีย
ลูกเมียก็ว่าจะ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่หลีกบ่ได้ครับ
บ่มาก็บ่ได้เนาะ
แม่นครับ
เออ ต้องระวังตัวเอา
อืมก็บ่อยากมาปานใดก็ได้มาก็ระวังเอาเซฟเจ้าของเอง
เออ อ่าครับผม อ้าว ฝากถึงผู้เบิ่งผู้ฟังหนะครับผม ถ้าแม่นเจอแล้วจะให้เขาซอยจั่งใดแหน่
ฝากให้ผู้ก็อยากให้เพิ่นซอยซื้อล่ะครับ
ซอยซื้อเนาะ
ครับเอามาขายมาขายก็
เออ
มันเฮ็ดจั่งใดมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ต้องมา
เออ
ครับเพราะว่าก็รู้อยู่ดอกว่าโลกนี้มัน ยาก ก็อยากมา
อืม
ค้าขายหยุดมาโดนแล้วครับ
ครับ
เอออดบ่ได้ก็เลยพากันมา
คุณภาพสินค้าเป็นจั่งใดคุณภาพเชื่อถือได้อยู่บ่
ก็ใช้ได้ครับก็ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้
ใช้ได้เลยบ่ โอ้
ถือว่าพอใช้นะครับก็คุ้มกับเงินเพิ่นออกถุงอยู่หรอกครับ
คุ้มกับเงินว่าซั่นซะ
ครับคุ้มอยู่
เอ่อ ตัวนี้หก
ถึงว่าแพงก็คุ้มครับถึงว่าแพงก็คุ้มตัวนี้
อันนี้ ตัวนี้แปดร้อยแปดสิบก็คุ้มว่าซั่นซะ
คุ้มคุ้มครับ
คุ้ม
คิดว่าถือหมู่นี่สามดวงยังแพ้มันนะครับ
โอ้
อืมว่าเรื่องเหล็กอะนะ
ครับผม แต่ว่าออกมาจากหมู่บ้านเดียวกัน
ครับ
โอ้
มันคนละเหล็กคนละอย่างกันเช่นหมกจกเนี่ยกับผานผลิตจากผานรถไถแหละครับผม
อืม ผ่านรถไฟเลย
ผานรถไถใหญ่เฮา
โอ
หมู่นี่ผานรถไถเดินตามพวกค่อยเหล็กนะ
้ ครับผม
อ่าอันนี้มันเป็นผานรถไถพวกปอดพวกยังเสียมแสแทรกจังซี่เป็นเหล็กแหนบเลยครับ
โอ้ โอ้
โคนเงาไม้เงาตอ
แล้วเกิดผมอยากซื้อภายหลังเฮ็ดไหนคือผมอ่ะคิดฮอดอยากได้มีดพร้าจั่งซี้เด้ว่าซั่นสิโทรหาผู้ใดตอนนี้
โอ้ผม
ติดต่ออย่างไดเกิดผมอยากไปซื้ออยากซื้อซอยจังซี่นะ ติดต่ออย่างได
ผมก็มีมีโทรศัพท์อยู่ผมรู้จักเบอร์กดเอาของผมจังซั่น
ฮะ เอ่อท่านนี้บ่มีนามบัตรบ่
บ่ครับบ่มีนำบัตร
เอาบอกหมายเลขเลยก็ได้ครับขอบอกซื้อบอกหมายเลข
มันผมบ่บ่บ่มึงบ่เป็น ผมเฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ
<laughs> โอ้ยเว้ย หาว่าไปอ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดหมายเลข
เออหามึงหมายเลขโทรผมก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทษเอาท่านโทรออกหาหมายหมายหมายเลขผมเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ อ่า โอ้มันทีละ เห็นในนอตันเนาะถอยลบในนอตันเนาะเอาศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาท่านกดท่านกดเด้อ
เดี๋ยว เอา
ตั้งต้นไม้เลยครับผมตั้งต้นไม้เลยครับผม
ตั้งเอาครับ ศูนย์บ่
เอ่อศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์
ศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
สาม เจ็ด ศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม
หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่งสาม
หนึ่ง สาม
อ่ากดออกไปเลยครับผม กดออกไป มันจะอยู่ในเครื่องหนึ่งของผมผมจะซื้อยังก็ตามนี่ครับซื้อ
คือเคนครับ
ซื้อเคน
ขอนี้เคน
พ่อใหญ่เคนเนาะขายขายมีดเนาะ
ครับปิดบ่ล่ะมันเข้าบ่ล่ะ
อ่า เขาเขาเอาทานไปกดกดกดถิ่มเลยตอนนี้ครับผมครับ
ปิดเลยบ่ครับ
อ้าวขอบคุณหลายๆครับผู้ใด
เด็กยังเด็ก ดูเบอร์โทร
เกิดผู้ใดฟังเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับเด้ออยากซอยพี่น้องบ้านเฮาคนอีสานคือกันนะครับผม ซอยเพิ่นพ่อใหญ่เคนครับผมเพิ่นก็มาค้าขายอยู่เมืองอุบลคนจากร้อยเอ็ดเนาะจากอำเภอ
จตุรพักตรพิมานครับ
จตุรักษ์พักพิมานเนาะจากร้อยเอ็ดมาค้าขายครับถ้าพอก็อย่าลืมเด้อสินค้าเป็นสินค้าชุมชนเป็นการซอยเหลือพี่น้องป้องปายคนอีสานบ้านเฮาค้าขายสินค้าชุมชนฝีมือเพิ่นก็รับมารับมาแล้วก็มีนายทุนพามาส่งแต่ว่าพวกไม้ต่างๆนี่เป็นของเพิ่นเฮ็ดเองเบิดรถก็ของเพิ่นเองเบิด ลงทุนเฮ็ดเอง ขายได้เขาได้ก็เป็นเงินของเจ้าของทุนนี่เป็นของนายทุน
ครับ แม่นครับ
อ้าวขอบคุณพ่อใหญ่เคนหลายๆเด้อค้าขายร่ำรวย
ต้องได้ได้ ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมอ่าสวัสดีครับผมครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ